แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่าทั่วไทยวันนี้นะคะ
แซ่บพาซ่า
จะพาไปชิมของอร่อยที่หลายที่เลยค่ะ มีทั้งหมี่ผัดโบราณน้ำส้มซ่า
อืม
แล้วก็แกงไก่ตายาย เคยได้ยินชื่อไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยก็อยากรู้ว่าอยู่จังหวัดไหนรอดูนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ส่วนเจ๊แพมของเราก็ไม่น้อยหน้าฮะ จะพาเราไปช็อปผ้าไหมสุรินทร์แท้ครับ ซึ่งลวดลายนี่เก๋ไก๋มาก ราคาก็ดี จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอช็อปพร้อมๆกันเลยครับ
ส่วนข้างหน้าเราตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยากชวนไปชิมขนมไข่เตาถ่านสูตรจากสงขลาด้วยค่ะ
โอ้โฮ
และร้านนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นขนมไข่ที่มีถึง สิบสอง รสชาติ
ว้าว
โอ้ยอยากชิมแล้วจะอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนไปแซ่บเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ไทยแซ่บวันนี้พาไปร้าน HABB ขนมไข่สงขลาที่ flagship store สาขาบรรทัดทอง จริงๆ เขามีมากกว่า ยี่สิบ สาขาทั่วกรุงเทพ แต่ว่าสาขานี้เนี่ยเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา เปิดเสิร์ฟความอร่อยมากว่า สอง ปีแล้ว เป็นสูตรต้นตำรับจากสงขลาที่ทำด้วยเตาถ่าน เริ่มกันที่เมนูตัวจี๊ดอย่างขนมไข่ original แบบฉ่ำเนย ให้รสสัมผัสกรอบนอกนุ่มใน และล่าสุดมีสูตรไม่ใส่เนย หอมหวานนุ่มฟู มาพร้อมกับ dip ให้เลือกหลายรสชาติ และยังมีขนมไข่พรีเมียมอีก สิบสอง รสชาติ และขนมพื้นเมืองอย่างดอกโดนด้วย แอบกระซิบดังๆนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืน เราไปทำความรู้จักร้านนี้ให้มากขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณมอสเจ้าของร้าน HABB ขนมไข่สงขลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณมอส
ะคุณมอสค่ะขนมไข่ของเรามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ จริง ๆแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เป็นขนมไข่สงขลาก่อนเลยค่ะ ก็เริ่มสร้างความ เอ๊ะ แล้วว่ามันต่างจากขนมไข่ทั่วไปยังไง ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
จริง ๆ ตัวขนมไข่สงขลาอะค่ะ จะมีความมีไส้เนยข้างในค่ะ
อันนี้คือคนสงขลาเขากินแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ จริง ๆ เป็นขนมธรรมดาที่สงขลา ที่สงขลาคือเรียกว่าขนมไข่
อ๋อ
อืม
แต่พอมอสมาเรียนที่กรุงเทพอะค่ะ มอสเพิ่งมาทราบว่าขนมไข่ที่กรุงเทพกับขนมไข่ที่สงขลามันไม่เหมือนกัน
ค่ะ มันไม่มีเนยข้างใน
อ๋อ
ใช่ คือขนมไข่สงขลาจะมีความกรอบนอกนุ่มใน
อ
แล้วก็ฉ่ำเนืยค่ะ
ม
แต่ว่าขนมไข่ที่กรุงเทพอะค่ะ ก็จะมี เอ่อ เหมือนเป็นความกรอบอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นรสชาติหวานค่ะแต่ขนมไข่สงขลาเนี่ยจะมีรสเค็มที่ตัดออกมาจากเนยค่ะมันก็เลยมีเหมือนเค็มกับหวานตัดผสมกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้นี่ไงทำให้ไม่เหมือนขนมไข่ที่อื่น
ใช่ค่ะ
โอ้อาคุณป๊อปปี้ชิมก่อนและอันของเราเนี่ยเหเห็นบอกว่านี่คือทำสดใหม่วันต่อวัน
ใช่ค่ะ แล้วก็จริง ๆ เราเริ่มจากการใช้เตาถ่านด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เหมือน
ทุกวันนี้ยังเตาถ่านไหมคะ
ยังใช้เตาถ่านอยู่เลยค่ะที่บรรทัดทองค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยหอมไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็หอมเนย ข้างในเนยมันจะฉ่ำกว่าการใช้เตาอบค่ะ
โอ้โฮเป็นไงคุณป๊อปปี้คะรสชาติบอกหน่อย
กินเสร็จอมยิ้มเลยครับ ต้องบอกว่าคือผมมาทานเคยทานที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วพอมาทานของสูตรสงขลาเข้าใจแล้วคือจะมีความไม่หนืดคอเท่า
อืม อืม
ใช่
เพราะเขาจะมีความหอมเนย มีความนุ่มนวลมากกว่า และเนื้อเนี่ยจะแน่นกว่า
อืม ม
ใช่
เอ๊ย รสชาติคือดี ชอบ
เนี่ยขนาดอยู่ในรายการเรามันเย็นสักพักหนึ่งแล้วนะ ถ้าไปทานร้อน
อืม
ๆ ที่ร้านเนาะโอ้โฮ มันจะยิ่ง
อืมมันจะฉ่ำเนยมากกว่านี้ค่ะ
ใช่ไหมนี่ยังหอมแบ่บมาก
ใช
ๆ เลย อันนี้มีเห็นบอกว่ามีแบบที่แบบเป็น dip
ใช่ค่ะ ก็พอเราทำเหมือนขนมไข่อย่างเดียว
เออ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะเติมรสชาติอื่น
ค่ะ
ๆ เข้าไปอะ รู้สึกว่า
เออ
ขนมเดี๋ยวเนี้ยแค่รสชาติแบบขนมชนิดเดียวมันไม่พอแล้ว
ค่ะเออ
เราก็เลยทำ dip ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม dip ค่ะ จะมี
ค่ะ
อืม
Nutella มีสังขยา แล้วก็ตัวชาไทยค่ะ
โอ้ แล้วความแตกต่างกันยังไงครับ ทำไมถึงเลือกทำ dip ขึ้นมา?
อืม
จริง ๆ ตอนแรกเริ่มจากการที่เราอยากจะ collab กับร้านข้างเคียงที่บรรทัดทองค่ะ
อื
ก็จะเป็นตัว
อืม
ม
สังขยาจะ collab กับร้านจูนปังค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ตัวชาไทยก็
ค่ะ
ส ร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันค่ะ แต่รู้สึก
เออ
อืม
ว่าจริง ๆ แล้วคนน่ะก็ยังชอบรสชาติความที่มีความเป็นอินเตอร์ ตัวช็อกโกแลตเอย
อืม
เนยถั่วเอย เราก็เลยมีลองขายรส Nutella ค่ะ สรุปว่าขายดีมากเลยค่ะตัว
เนี่ย
นี
Nutella
มันเหมือ่นเป็นการ เขาเรียกว่าเพิ่มความแปลกใหม่ แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เพิ่มมูลค่าให้กับของของเราอีกเนาะ
ใช่ ใช่ เราอยากยกระดับขนมไข่
อืม
เวลาทานขนมไข่ให้มันเป็นอีก level หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะเรา
อีก level
นี่
ก็เลยใช่
จริง ๆ โอ้
ซึ่งทั้ง สาม รสเนี่ย ตัวไหนขายดีที่สุดพอจะบอกได้ไหมครับ?
จริง ๆ ทุกตัวขายดีหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้า
นี่
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะเลือกหน้าร้าน
อืม
เขาจะเลือกเป็น Nutella เพราะจะเก็บได้นานกว่าค่ะแต่ว่าตัว
อ๋อ
อ๋อ
สังขยากับชาไทยอะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเหมือน shelf life ที่ต่ำกว่านิดหนึ่งค่ะแต่จ่
นี
อืม
ริง ๆ แล้วรสชาติมัน ด้วยความที่มันทำสดวันต่อวันน่ะค่ะ มันเลย fresh มาก ๆ ค่ะ
นี่
ก็คือแนะนำซื้อมาแล้วกินให้หมดภายในวันจะดีที่
ใช
ใช่ค่ะ
สุดแต่ว่าเห็นเนาะว่ามันมีกล่องหลายขนาดเราขายยังไงอะไรบ้างคะ?
่ อืม
จริง ๆ เรามีทั้งหมด สาม ไซซ์ค่ะ ก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีไซซ์ S ไซซ์ M ไซซ์ L ค่ะไซซ์ S ก็จะมี
อืม
สิบ ชิ้น เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
โอ
อ๋อคือแบบ
ไซซ์ M
้
นี้เลย นี่
ใช่
ตกชิ้นละ เจ็ด บาทเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไซซ์
นะ
M สิบห้า ชิ้นค่ะ เก้าสิบ บาท แล้วก็
อ๋อ
ไซซ์ L ค่ะ จะเป็น ยี่สิบ ชิ้น เอ่อ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ค่ะ เอ๊ะกล่องมันมีเหมือน
โอ้โฮ
สอง อย่างเนาะ เป็นกล่องใสกับกล่องกระดาษ อันนี้ต่างกันยังไงคะ?
อืม
ค่ะถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากทานแบบร้อน ๆ เลยค่ะ ก็จะแนะนำเป็นกล่องกระดาษค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอยากทานแบบเหมือนรู้สึกว่า
อ๋อ
เฮ้ย วันนี้ยังไม่ทาน เดี๋ยวค่อยทานพรุ่งนี้ จะแนะนำเป็นกล่องแบบกล่องพลาสติก เป็นกล่องกลับบ้านดีกว่าค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าทานที่หน้าร้านเนี่ย ก็คือซื้อแบบกล่องกระดาษได้
ใช่ค่ะ
จะซื้อปุ๊บทานได้เลยร้อน ๆแต่คนที่จะซื้อกลับไปที่บ้านแบบเนี้ยเก็บได้กี่วัน
ใช่ๆ
อันนี้อยากแอบถามหน่อย
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่นอกตู้เย็นได้ เจ็ด วัน ในตู้เย็นได้ สิบสี่ วันค่ะ
โอ้โฮนานนะ
อืม
เผื่อแบบคนแบบอยากกินเยอะ
ใช่
ๆอยากกินอีก
ใช
สองสาม
่
วันต่อไป ก็ซื้อแบบนี้ไปได้
เออ แล้วถามเผื่อหน่อย
ใช่ค่ะ
ถ้าซื้อกลับไปแช่ตู้เย็นที่บ้าน แล้วเอาออกมามันต้องไปเข้าวงเข้าเวฟ
อืม
อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
จริง ๆ จะมีวิธีการอุ่นอยู่ตรงที่ ที่กล่องเลยค่ะ ก็จะบอกว่าต้องอุ่นยังไง
ค่ะ
ก็จะมีอุ่นทั้งไมโครเวฟ หม้ออบลมร้อน แล้วก็ตัวเตาติ้งด้วยค่ะ
โอ้
เออก็ได้ทุก
ง่าย
ได้ทุกอันน่ะคือบ้านไหนมีอะไรก็อืม
อุปกรณ์มีอยู่แล้วที่บ้าน ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นว่ามีขนมไข่ที่เป็นแบบพรีเมียมด้วย
ใช่
เออ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ จริง ๆ ตัวเนี้ยค่ะ เราก็เหมือนอยากยกระดับขนมไข่ไปอีก เพราะว่าจริง ๆ แล้วคอนเซปต์มาจากเหมือนตัว
ค่ะ
Madeleine ของฝรั่งเศสค่ะ ที่มีการ
อ๋ออา
อืม
เคลือบด้วยรสชาติต่าง
นึกออก
ๆ ค่ะซึ่งตัวเนี้ยเราทำมาทั้งหมด
อือ
สิบสอง รสชาติค่ะ
อา สิบสอง รสชาติมีอะไรบ้างครับ?
จริง ๆ จะมีกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกเลยจะเป็นกลุ่มอินเตอร์ค่ะ ก็จะที่ทางพี่น้ำฝนชิมอยู่จะเป็นรส
อืม
Ferrero ค่ะจะเป็นช็อกโกแลต
อ
Hazelnut ตัวนี้จะขายดีที่สุดเลยค่ะ
ืม อ
โอ้โฮ Ferrero
ใช่
ืม
ด้วยเหรอ?
ค่ะมีราสเบอร์รี่ มียูซุเลมอน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มชาไทยค่ะ จะเป็นตัวมัตจะแล้วก็ชาไทย แล้วก็กลุ่มรสชาติไทย ๆ หน่อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อ ใบเตยมะพร้าวค่ะ มะ
นี่
อืม
มะม่วงมะพร้าว แล้วก็อัญชันเลมอนก็มีค่ะ และรสสุดท้ายจะเป็นรสที่เป็นรสที่แปลกใหม่ค่ะ เป็นของคาว จะเป็น เอ่อ Corn cheese ค่ะ
โอ้โฮ มัน มัน เขาเรียกว่า เปิดประสบการณ์การกินขนมไข่แบบใหม่
โอ้โฮ อืม
คือรสชาติมันจะไม่เหมือนขนมไข่ที่เราได้ชิมมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
เ
ใช่
ใช่ค่ะ
พราะมันมีตัวที่แบบราดเข้าไปข้างบนของฝนนี่เป็นอะไรนะคะ
เป็น Ferrero ค่ะ เป็นช็อกโกแลตกับ Hazelnut แล้วก็เราโรยด้วยเวเซอร์ เวเฟอร์กรอบข้างบนด้วยค่ะ
โอ้โฮ
โอ๊ยมันเลยดูแบบอินเตอร์เข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
พรีเมียมจริง
จริง ๆก็มาจาก
อืม
ต่อยอดมาจากรส Nutella แหละค่ะ ที่เริ่มต้นว่ามัน
ครับ
เฮ้ย มันขายดี
อืม
คนชอบรสโกโก้ รสช็อกโกแลต เงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยทำรสชาติที่มันใกล้เคียงกันออกมาค่ะ
อืม
แล้วคุณป๊อปปี้เป็นไงคะรสชาตินั้น?
ของผมเป็นใบเตย แล้วก็ราดด้วย อ่า มะพร้าวใช่ไหมครับ
มะพร้าวกรอบใช่ค่ะ
อืม
คือเนี่ยรสชาติความหอมของเขาคือดีมาก
อือฮึ
ทำให้การกินขนมไข่ของเราที่เป็นแบบเดิมเนี่ย
อืม
เปลี่ยนความรู้สึกไปเลยมันได้อะไรใหม่
อืม
ๆ มันได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ซึ่งอยากให้คุณมาลองด้วยตัวเองมากกว่า
เนาะ แล้วแบบนี้ขายยังไงคะ?
ตัวนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะสามารถคละรสชาติได้ต่อกล่องค่ะ
ต่อกล่อง
เราก็เหมือนอยากยกระดับให้มันกลายเป็นของฝากได้
อ๋อ
แล้วก็เป็นของที่ระลึก
อืม
หรือว่า เอ่อ ตอนจริง ๆ เริ่มต้นจากตอนช่วงคริสต์มาสปีใหม่ค่ะ แล้ว
ค่ะ
อืม
ลูกค้าเหมือนซื้อไปแจกเพื่อน ๆ เยอะมากเลยค่ะ เพราะราคารู้สึกว่ามันจับต้องได้
อืม
แล้วก็เป็น
นี่
เออ
ขนมที่หน้าตาแบบน่ารักด้วยค่ะ
อืม
อร่อยและใหม่ด้วยนะ
เนาะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยเห็น
อืม
นี่คือขนมอะไรครับ?
อันนี้เป็นขนมดอกโดนค่ะ จะเป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้ จริง ๆ แค่ที่จังหวัดสงขลาเองก็หาทานยากมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอาขนมพื้นบ้านภาคใต้เนี่ยมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
อ้อ
ก็เลยเอาตัวแป้งที่หมักด้วยน้ำตาลโตนดเนี่ยมานำเสนอที่กรุงเทพค่ะ
อ
อืม
ืม ส่วนกระทะนี่คือเป็นเฉพาะ
ใช่ค่ะ ต้องสั่งทำนิดหนึ่ง เพราะว่าเราก็อยากให้มันมี experience หน้าร้านจริง ๆ เราจะโยน แล้วก็ให้มันพลิกตัวหน้าร้านด้วยค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
อ๋อ มีโชว์หน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างงี้เหรอ?
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปโยนก็หล่น
ก็คือหล่นลงพื้นนะครับ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เขาให้โยนอยู่ในกระทะไง
ใช่ ก็จะมี
รส
สอง แบบค่ะ จะมีแบบกรอบกับแบบ
อืม
ท เอ่อ แบบกรอบคือไม่ใส่ไข่ค่ะ แล้วก็แบบใส่ไข่ค่ะ
ครับ นี่ ซึ่งพี่ฝนได้ชิมไปเมื่อกี้รสชาติเป็นไง
อืม
ขนมดอกโดน
เอ่อ แป้งคนละแบบกันกับตัวขนมไข่อันนี้มันจะออกแบบนุ่มกว่า
ใช่คนละตัวเลยค่ะ
ที่ฝนชิมนะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะนุ่ม ๆ กว่า แล้วก็มีความแบบหวานเบา ๆ ในตัวแป้งอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวมะพร้าวเข้าไป
ใช่ค่ะ
มันก็จะได้ความแบบเค็ม ๆ ขึ้นมานิดหนึ่ง
เอ
อะไรแบบ
อ มีขนมที่น่าทานหลายแบบเลย
ใช่
บอกหน่อยอยู่ตรงไหนครับคุณมอส?
อยู่ เอ่อ ร้าน Flagship สาขาหลักจะอยู่ที่บรรทัดทองค่ะ สาม สาขา
ค่ะ
นอกนั้นค่ะจะมี ยี่สิบ สาขาในกรุงเทพค่ะ
อื
อ๋อแต่
ใช่แล้วก็จะมี
ม
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอะคะ?
จริง ๆ มีสาขาที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
อ๋อ
สามารถที่จะเป็น เอ่อ ขาออกในประเทศสามารถแวะได้อยู่ใกล้ ๆ กับตรง Krispy Kreme ค่ะ
อ
โอ้โฮ
แล้วก็สามารถสั่งผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่าง
ืม
ๆ ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อืม
อ๋อ
นี่ที่ถนนบรรทัดทองก็มี
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นขนมที่อร่อยนะ อยากให้คุณผู้ชมลองชิมเอง จะมีความสุขแบบพวกเรา
อืม
สอง คนครับ วันนี้ขอบคุณคุณมอสมาก ๆเลย
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวกลับมาช็อปผ้าไหมสวย ๆ จากสุรินทร์กันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวอีกหลายจังหวัดเลย ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
เบรกนี้ครับ ใครที่ชอบงานผ้าไหมนะ ต้องช็อปร้านนี้ให้ได้ครับ กับงานผ้าไหมสุรินทร์ที่ต้องบอกว่าลวดลายทันสมัยมาก
อืม
และราคาก็ดีด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปแซ่บเลยครับ
เจซ่าพาแซบ
โอ้โฮ คุณผู้ชม ผ้าสวยมาก อื้อฮือ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนมาช็อปค่ะ เป็นผ้าไหมลายสวยมากเลยจากสุรินทร์นะคะ มาคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ ผมชื่อณัฐวัฒน์นะครับ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์กุยมาไฮคราฟต์แอนด์สตูดิโอนะครับ
นี่
เป็นเทคนิคสร้างสรรค์ของผ้าไหมก็คือจะมี
อืม ทำให้ทันสมัยขึ้น
ทันสมัยขึ้น เพราะว่าสุรินทร์เป็นเมืองผ้าไหมอยู่แล้วเนาะ
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
ก็วันนี้จะนำเสนออยู่สามรายการหลักๆ ก็คือตัวที่เป็นผ้าพิมพ์ลายด้วยใบไม้หรือ
ค่ะ
Eco Print เราจะใช้ใบไม้จากท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
มาลบพิมพ์ลงบนผ้าไหม แล้วก็ใช้สีธรรมชาติในการย้อมลงไป
แล้วมีแบบอื่นด้วยไหมคะตัวผ้า
มีแบบอื่นด้วยครับ แล้วก็จะมีผ้าพิมพ์ลาย
ผ้าพิมพ์ลายเป็นแบบไหนจ๊ะ
ใช่บนผ้าไหมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นผ้าพิมพ์ลายเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราก็จะใช้เทคนิคเรื่องของตัวที่เป็นสีเข้ามาใช้เพื่อไม่ให้สีเนี่ยมันหลุดออกจากผ้านะครับ
อา
ก็ทนทานต่อการใช้งาน
อืม
อันสุดท้ายก็จะเป็นผ้ากันสีนะครับ
เป็นยังไงจ๊ะ
ผ้ากันสีเนี่ยเราเรานึกภาพของการทำผ้าคล้ายๆบาติกนะครับ บาติกเราใช้เทียนเนาะ
อืม อา ใช
แต่ว่าผ้ากันสีเราจะใช้เป็นธัญพืชนะครับ
่
เช่น รำข้าว แป้งข้าวเหนียวนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ธัญพืชอื่นๆนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
ค่ะ โอ้โฮสวยเนาะ
ลายสามารถสร้างสรรค์ได้ได้ หลากหลายมาก
อันนี้คือใช้การแบบใช้มือเป็น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้มือทั้งหมดเลย
เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ฮะ
อุ๊ย สวยเนาะอันนี้ก็เป็นผ้าแบบ
ซึ่ง ผ้าไหมเหมือนกัน
เป็นผ้าไหม
ใช่ เป็นผ้าไหมก็สีธรรมชาตินะครับ
อื
ราคาก็ไม่แรงครับ
ม
อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีกระเป๋าที่แปรรูปออกมานะครับ
ด้วย
ก็ให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ
เป็นคลัตช์นี่แล้วมีแบบสำ
ใช่
สามารถแบบสะพายได้ด้วยสวยๆ
สะพายได้ด้วย cross body ได้ด้วยนะครับ
นะคะ เนี่ยแล้วอย่างกระเป๋าเท่าไรคะเนี่ย
มีใบใหญ่ใบเล็ก กระเป๋าเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย
มันจะดูแลยากไหม มันเป็นผ้าไหมเนี่ยไม่กล้าซื้อเลยอะ
ผ้าไหมจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมันกัน ยู วี นะครับแล้วก็ไม่เก็บกลิ่น
อืม อา
นะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้เป็น ห้า รอบ สิบ รอบนะครับ เราสามารถที่ใช้เสร็จปุ๊บเราไปผึ่งเพื่อให้ลมมันผ่านให้ลมมันโฟลว์
ค่ะ ก็ไม่ได้ดูแลยากขนาดนั้นเนาะ
แล้ว ไม่ดูแลยากใช้ไม่ต้องซักบ่อยครับ
แล้วเห็นว่าทางร้านมีเป็นเวิร์กช็อปด้วยเหรอคะ นี่สนใจมากเลยนะเนี่ย
ทางร้านจะมีจะมีเวิร์กช็อปการทำผ้ากั้นสีจากธัญพืชนะครับนะครับก็สามารถติดต่อผ่านเพจได้เลย
อา ค่ะ
จะมีเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ แล้วก็จะมีไลน์
ค่ะ
Official นะครับที่ให้กับทาง คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อมาได้เลย
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับที่ให้เกียรตินะครับ
ค่ะ โอ้โฮ เสี่ยป๊อปปี้จ๋า อืม นี่สีชมพู นี่จ้ะ ลาย Eco สำหรับเสี่ยป๊อปปี้อะเนี่ยไม่แพงเลย เอาไปเลย สอง ตัวนี้
โอ้ผมเหมาหมดร้านได้เลยนะเนี่ยจริงๆสวยทุกตัวเลยแต่พี่ฝนจ่ายให้ผมนะ
โอ้
เออพูดแล้วนะพี่เออนี่พี่จ่ายให้ผมนะ
โอ้ ไม่ใช่เออ
อ๋ออู้อู้เดี๋ยวผมไปช็อปเองก็ได้ครับยังไง
ไปเที่ยวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจะชวนไปเที่ยวแบบโหนสลิงไปชมวิวนะคะแบบ
<chuckles>
สามร้อยหกสิบ องศาเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และเดี๋ยวพาไปชิมหอยแอเตาะที่จังหวัดนราธิวาสด้วยชื่อนี้ไม่คุ้นเลยอยากรู้ว่าหน้าเป็นยังไงไปแซ่บเลยค่ะ
อืม
ไทยซ่ ไทยซ่าวันนี้พาลงใต้ไปเที่ยวกันที่จังหวัดตรัง ไปกันค่ะที่บ้านไร่หยงสตาร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอปะเหลียนค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่นักท่องเที่ยวจะได้นั่งเรือกระด้งแบบเวียดนาม ล่องเรือไปชมความอุดมสมบูรณ์ของป่ากงกลาง ชมฝูงเหยี่ยวแดงนับร้อยตัว ที่บินอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างใกล้ชิด และที่ไม่ควรพลาดกับเมนูที่ต้องสั่งทุกโต๊ะ ใบกงกลางทอดกรอบ และยำใบกงกลางทอดกรอบ เมนูใหม่ที่แรกที่เดียวในตรัง ยังมีแกงไก่ตายาย เมนูพื้นถิ่นหาทานยาก และไข่เจียวเนื้อปูให้ได้ชิมด้วย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ตามไปเที่ยวตามไปชิมกันได้เลย ไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ด ชวนไปเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่ใจกลางเมือง กับซิปไลน์หอโหวดร้อยเอ็ด กิจกรรมสุดตื่นเต้น ที่นักท่องเที่ยวจะได้โหนสลิงจากยอดหอโหวดที่มีความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร ลงสู่เกาะกลางบึงพลาญชัย ด้วยระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ตลอดเส้นทางนอกจากความสนุกและตื่นเต้น ยังจะได้ชมวิวทิวทัศน์เมืองร้อยเอ็ดได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ใครชอบความท้าทาย ซิปไลน์หอโหวดร้อยเอ็ด เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ส่วนค่าบริการซิปไลน์เพียงคนละ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทเท่านั้น เป็นซิปไลน์มาตรฐานสากลที่ถูกที่สุดในโลก ตามไปเที่ยวกันได้เลย ไปต่อกันที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส พาไปชิมอาหารพื้นถิ่นของดีชายแดนใต้ กันที่ร้านแอตเตาะซาลากานะพีซี เมนูเด็ดของร้านนี้ยกให้กับหอยทรายหรือหอยแอเตาะ หอยย่างทรงเครื่องที่มีให้เลือกถึง สิบ รสชาติ อย่างเช่นรสดั้งเดิม รสต้มยำ รสปาปริก้า รสบาร์บีคิว และรสสไปซี่ หอยย่างทรงเครื่องเป็นสูตรคุณแม่ ที่หมักด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ก่อนนำมาย่างบนไม้ไผ่ให้มีกลิ่นหอม ย่างพอให้เนื้อฉ่ำๆ จะได้รสชาติความหวานมันเค็มกำลังดี จากนั้นนำมาปรุงรสตามสูตรของร้าน ส่วนราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาท เห็นแบบนี้ขายดีวันละไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล สร้างรายได้หลักหมื่นต่อวัน ตามไปชิมกันนะคะ ปิดท้ายวันนี้พาไปที่จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งในผลไม้ประจำถิ่นของดีขึ้นชื่อ ยกให้กับส้มซ่า ผลไม้พื้นบ้านหาทานยาก ที่ทั้งอร่อยทั้งดีและมีประโยชน์ โดยที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหอมสแกกรัง เขานำเอาส้มซ่าที่ปลูกมากในชุมชน มาเพิ่มมูลค่า แปรรูปเป็นน้ำมันหอมระเหย ยาดมส้มซ่า สเปรย์กันยุง น้ำส้มซ่าชนิดเข้มข้น มัมเมล็ดส้มซ่า และอีกหลายเมนู แถมยังนำเอาน้ำส้มซ่า มาเป็นส่วนผสมของหมี่โบราณสูตรคุณยาย หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์จากส้มซ่า ติดต่อไปได้ที่วิสาหกิจชุมชนหอมสแกกรังได้เลยนะคะ
ที่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยหอยแอเตาะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
น่าทานด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ชินเรื่องเตาะเตอะไม่ไม่ชินใช่ครับไม่ค่อยชิน
ทำไมดูร้อนๆตัว
ใช่ครับผมร้อนรนครับเวลาพูดอะไรแบบนี้ครับ
มาต่อทางนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<chuckles>
สสส
ครับ
ชวนประชาชนงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาต่อเนื่องจนครบ สาม เดือนเพื่อฟื้นฟูสมองและมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับเดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษาครับสสสทั้งกลุ่มที่ดื่มหนักเป็นประจำรวมถึงกลุ่มที่ดื่มเพื่อสังสรรค์และเข้าสังคมครับสสสเนี่ยชวนงดต่อเนื่องจนครบพรรษาเลยเพื่อให้เวลาสมองได้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่นั่นเองครับ
อืม เพราะทุกครั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะจะส่งผลเสียต่อสมองอย่างรวดเร็ว
อืม
ทำให้คิดช้าตัดสินใจผิดพลาดอารมณ์แปรปรวนและอาจหมดสติได้หากดื่มมากเกินไป
ครับ
การดื่มเป็นประจำจะทำให้สมองรับเลือดได้น้อยลงและถูกทำลายส่งผลให้สมองหดเล็กลงและเพิ่มความเสี่ยงต่อต่อภาวะสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ค่ะ
ใช่แล้วครับการหยุดดื่มจึงช่วยให้สมองได้ฟื้นฟูโดยสังเกตได้จากการนอนหลับที่ดีขึ้นครับการตอบสนองที่ดีขึ้นและการงดดื่มจนครบสามเดือนเซลล์สมองก็จะเริ่มฟื้นฟูความจำระยะยาวก็จะดียิ่งขึ้นด้วยครับ
การงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะจึงเป็นโอกาสที่ดีในการดูแลสุขภาพและฟื้นฟูสมองเพื่อให้สามารถทำได้สำเร็จและมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับงดเหล้าเข้าพรรษาคุณทำได้เลิกเหล้าหนึ่งสี่หนึ่งสามครับน
ค่ะ
ี่
พี่ๆข่าวสามสีมารอแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่าวันนี้มีบรรยากาศกีฬาสีสาวๆช่องสามมาฝากกัน Girls ครับ
โอ้โห
สองพันยี่สิบห้าเห็นบอกสู้กันดุเดือดมากสีฟ้า
นี่
อืม
ชนะไปแต่บรรยากาศเป็นยังไงระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเก็บมาฝากกันวันนี้ฮะ
อา
โอ้รอติดตามได้เลยนะครับส่วนละครเราเย็นนี้ต้องดูเหมือนกันครับยายปลาไหลกับนายไฮโซและค่ำคืนนี้แสนรักครับ
ครับ
ค่ะวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลา